สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับแล้วตอนนี้คุณมาอยู่ใน Minecraft Nova Shader และคุณอยู่กับผม Steve Roger ใช่ครับ Steve นี่แหละ Steve ธรรมดา วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Minecraft Hardcore นะครับ ซึ่งผมบอกไว้เลยว่า ปกติ ผมไม่เคยเล่นโหมด Hardcore นะ ตั้งชื่อว่า ชื่อ นี่ชื่อผมเองนะ เฉพาะ3ตัวหน้านะ THAILAND ก็ อ๋อใช่ใช่ hard ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งใส่ shader ครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่า มองไปรอบๆ เอ๊ะ นี่หิมะนี่หว่า โอ้โห สูง สูงริบลิ่ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมันเหล็กนี่หว่า โอ้โห เปิดมาก็โชคดีเลย แล้วก็อยู่ติดทะเลซะด้วย ใช่ทะเลไหม ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมว่าผมไปเอาเหล็กก่อนดีกว่า โชคดีมากเลยเกิดมาก็เจอ ฮะ What อะไรอ่ะ ดินเหรอ นี่คือเอกลักษณ์ของ Minecraft นะ ก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆไปตามทุกที่ ก็จะมีหินลอยได้มั่ง มีดินลอยได้มั่ง ผมว่า เราจะไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันนะ แต่ก่อนอื่น ผมขอไปขุดเหล็กก่อน เห็นแล้วมันทอด โอ้นี่ไง วัสดุเตียงชิ้นที่1โอ้อะไรจะโชคดีขนาดนี้ อย่าเพิ่งไปไหนนะแกเจอ รอพี่แป๊บ สักครู่สักครู่ ตรงนั้นก็สวยนะแบบ โค้งเป็นรูปตัว L น่าสร้างบ้านกลางน้ำ นี่ผมเพิ่งเล่นนะแบบยังเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แหละหลังจากอัปเดตมานาน ผมไม่ได้เล่นมาประมาณ4 เดือนได้มั้ง อะไรดิ้ง เดี๋ยวผมจะทำการ อัปเกรด ตรงนี้มันตกนี้ ต้องอัปเกรดของนิดนึงนะ ก็อันนี้ ขวานไม่พอ งั้นเอาเนื้อนายมาก่อนเลยก็แล้วกัน ไม่เอานะผมจะ ไม่ทำร้ายเด็ก วันนี้ต้องการหิน ให้เดี๋ยว เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆ โอ้โห ชัดเจน นั่นมันปลา มีซอมบี้ด้วยนะ เป็น shader ที่ ชัดเจนมาก เห็นแบบทะลุปรุโปร่งถึงใต้น้ำ ก็ดีนะแบบ ยังสำรวจใต้ทะเลจะได้ง่ายขึ้น ผมจัดของแป๊บนึง โอเค น่าจะ ประมาณนี้ เราจะได้ไปหาพื้นที่สร้างบ้านกัน น่าจะตรงนี้แหละ นี่ อะไรจะดวงดีเปิดมาก็ เจอเลย ต่ำๆก็ 4-5 ก้อนลงข้างบน โอเค เมื่อกี้เห็นเหมือนมันอยู่แถวนี้นะ ไม่มีเหรอ อ๋อนี่ไง เฮ้ยไม่นี่หว่า แค่4 5 6 7 8โหคุ้มจัด เปิดมาก็ได้เหล็กเลย <laughs> เป็นไปได้ น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง เดี๋ยวผมขอไปดูฝั่งนู้นสักหน่อย อาหารชั่วคราว เฮ้ยจิตจิตจิต เจ็บเอาเรื่อง เอาแกเอาแก ขอบคุณสำหรับอาหาร โหสีให้เราด้วย ปกติเราเป็นคนไม่ทำร้ายใครอะนะแต่แบบ เกิดมาแล้วขาดแคลน ไม่มีของกิน เฮ้ยนั่นมันไผ่นี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่ไผ่อ้อย <laughs> ต้องเอาอ้อย มันคงไม่ตายใช่ไหม เอ้ยอย่างได้อยู่ แล้วเหตุใดทำไมถึงมีเมล็ดอยู่ตรงนี้ หก ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เกิดมาก็ได้ของเยอะอยู่ ผมไม่ค่อยชอบป่านี้อ่ะพื้นมันไม่ค่อยสวยก็เลยไม่อยากสร้างบ้านแถวนี้เท่าไหร่ แต่ผมชอบสีไม้นะแต่แบบ พื้นที่สร้างมันไม่สวยอะ แล้วผมว่าผมจะลองไปดูฝั่งนู้นว่ามันมีอะไรน่าสนใจไหม ตรงนู้นน่ะ นั่นไงน่าสนใจ ถ่านหิน ตายตาย เอ้ยลำบากแล้ว ไม่เป็นไรปล่อยมันไป ผมว่าผมคงจะไม่โชคดีเจอ ซอมบี้น้ำไทเทนนะ ถ้าเกิดโดนตีนี่ปาหอกสองทีร่วงเลย พระอาทิตย์เริ่มมืดแล้ว ผมต้องใช้วิชาลับ นี่ไง นอนนะ นอน ผมอยากไปลองดูฝั่งนู้นก่อนว่าป่าแถวไหนมันสวยกว่ากัน แต่จริงๆผมอยากสร้างบ้านใกล้ๆแม่น้ำนะ แบบ มีแม่น้ำไหลผ่านหน้าบ้านอะไรประมาณนี้ ตรงนี้น่าเข้าไปดูอะ แต่มันจะเป็นถ้ำไหมอะหรือว่ามันเป็นแบบทะลุ เดี๋ยวค่อยมาใหม่แล้วกัน ผมว่าตอนนี้อาหารน่าจะพอแล้ว น่าจะอยู่ได้อีกสักพักใหญ่ๆ เจออะไรก็ แวะขุดกลับไปด้วย แถวนี้ก็สวยอยู่นะ แต่ว่ามัน ไม่ใช่พื้นหญ้าสีเขียวนี่สิ ถ้าจะสร้างต้องไปสร้างบนภูเขาอะ นั่นไงเรียบร้อย ผมว่า คราฟเพิ่มเลยดีกว่า เอาสัก2 อันก็พอมั้ง โอ้นี่ไง 2อันนี้เราได้เหล็กมาประมาณ โอ้ได้10เลยเหรอ นี่เพิ่งเริ่มนะเนี่ย ผมว่าแถวนี้น่าจะมีถ่านหินเยอะแน่เลยอะ ผมว่าเราหาตั้งแคมป์แถวนี้แล้ว เผาเหล็กเผาอาหารรอดีกว่า ตรง นี้ แล้วก็เซฟ มา ก็ไม่เลวนะ ชิบหายแล้ว นี่ pickaxe หมด ไม่ได้ตัดไม้มาเพิ่มด้วย ลงทุนหน่อย ผลกำไรดี เอาสัก2อันน่าจะพอ อันนี้ก็ตั้งไว้ตรงนี้แหละ เผื่อ ได้วิ่งมาคราฟใหม่ ชิบหายแล้ว มันมืดแล้ว เดี๋ยว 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 no no ไม่เอานะ นี่ hardcore ไม่เอานะ ทันเวลาพอดี ก็ ไม่เลวนะเหล็ก15ก้อน ตอนนี้ถ่านหินก็ โห นี่ผมจะเป็นเศรษฐีถ่านหินต้นเกม โห แบบเยอะจัดๆ คงไม่ต้องห่วงเรื่องหินถ่านหินมีสักพักใหญ่ๆอ่ะ ผมว่าแค่นี้น่าจะพอนะเดี๋ยว ถ้าเราขาดเพิ่มเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มใหม่ก็ได้ ผมว่าเราไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันดีกว่า อาหารก็โอเคน่าจะอยู่ได้อีกสักระยะ เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวแวะตัดไม้ด้วย